สวัสดีครับทุกคน เราอยู่กับช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ใน map Step ไปคูบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเฮ้ย อ๋อ เราลงมาเล่นได้ โอเค โอเค โอ้ว้าเอ็ก ดอกไม้ไร้ยางอาย ชื่อนี่แบบ ใช่ ดอกไม้จริง <laughs> อ๋อเราต้องหลบด้วย เฮ้ย เยอะ ฮะ อ้าวมันทะลุลงไปข้างล่างด้วยเหรอเนี่ย โอ้ ช่วยด้วย โอเค เกือบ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  เราลงไปตรงนี้ได้อึ๊บโอ้เกือบตกแล้ว ดีนะที่มันหมุน ช่วยด้วย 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 ช่วย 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 ช่วยด้วย ช่วย ฮะ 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 ตก อยู่ตรงนี้ทำไงดีอะ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ อยู่บล็อกนี้ได้ อยู่บล็อกนี้ได้ <laughs> มีใครรู้ไหมบ้างว่าผมติดอยู่ตรงนี้ เอาไปดีเพื่อน เย้ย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  เฮ้ย เพื่อนสวัสดี อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ โอ้โห 14 วิ 14 วิ เฮ้ย จะถล่มแล้ว ว้า ชีวิตอยู่ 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 ตาย โอ้โห เวทมนต์ ดูสิ เอาไปแบบนี้ เอ๊ะ ใช่เวทมนต์หรือเปล่าไม่แน่ใจ อ่ะ มีอยู่ประมาณ 86 วิอะ เฮ้ย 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 ต้องทัน ต้องทัน เราอยู่ได้ เราต้องอยู่ โอ้โห ใบไม้ตกแล้ว ช่วยด้วย ช่วย ช่วย ผมด้วย ผมจะตก ยุย เฮ้ย เฮ้ย ไป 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 นี่ อ่ะ มันหมุนไปข้างหน้า ทางนู้น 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 ตัก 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 อึ๊บ ปีด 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 โอ้ ความสามารถในเกมนี้ก็คือสามารถปีนได้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วย ช่วย ช่วยผมด้วย ดอก พี่เปิมโยโยพี่เปิมโยโยพี่เปิมโยเอ้าเฮ้ย อะไรเนี่ยโอ้ อะไรเราตกลึก เราทำอะไรผิด เราเกิดใหม่เหรอ โอ้อ้า อ๋อเป็นเพราะแบบนี้นี่เองรูปกลมๆ เราต้องหลบข้างบนด้วย <laughs> ทุกคนเราต้องหลบด้านบนด้วยอ่ะผสม ผสมฮะ ทำไมต้องตั้งชื่อว่าผสมใช่ผสมผสานจริงๆด้วย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเราต้องหลบด้วยนะเฮ้ย เฮ้ย มันมาแล้ว รอก่อน ค่อยลงไป ค่อยลงไปค่อยลงไป ปึ๊บตอนนี้เราไม่รู้องศาเลย อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่ไม่ไม่ตกตกอ่ะอ่ะ อีแล้วอ่ะ แต่อย่างน้อยเราก็ได้เล่น ห้ามตกเย้ยห้ามโดนนะ เพื่อนๆมีใครเหลือไหมนั่นไง เออ เฮ้ยอยากกระโดดขึ้นไปอยากกระโดดขึ้นไปเป็นกระโดดไม่ได้อย่าไปกด <laughs> ไม่มีใครรอด ไม่มีใครรอดเรื่องจริงเหรอไม่มีใครรอดเลยทะเลทรายทรายทะเล โอเคเราอยู่ด่านทรายทะเลทะเลทรายนั่นเองครับทุกคน ดูว่าใครจะตายคนแรกแน่นอนว่าไม่ใช่ผมแน่นอนระดับเซียนเซียนมั้งตายทุกรอบอะ <laughs> โคตรกับเซียนมั้ง นั่นไง ขยับแล้วผมไม่เน้นลูกบอลที่ตกลงมานะผมเน้นเรื่อง พื้นอะ ผมเน้นเรื่องพื้น ช่วยด้วยช่วยผมด้วยช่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 วย แล้วก็ไปต่อไปถ้าเกิดมันเป็นแบบเนี้ยเราก็จะกระโดดเข้าไปเย้ มันหมุนหมุนหมุน อึบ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 เฮ้ยเฮ้ยโอ้ มีชีวิตอยู่ยังมีชีวิตอยู่ ช่วยด้วย อีกประมาณ30วิอะผมจะตาย นั่นนั่นนั่น เฮ้ย เฮ้ย เอาตกตกตก เอาทำไงดีอะ เย้ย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  ไม่กี่วิก็ตาย โจ้ยพี่ปื้มกากอะพี่ปื้มโคตรกากเลย รายชื่อผู้รอดชีวิต พระพรหมแดน พระพรหมแดนใช่ไหม ลองดูก่อน โอ้ สแมปโอเค โอเค เฮ้ย หมุนสล็อตหมุนสล็อต หมุนเร็วจัง หมุนเร็วมาก หมุนเร็วอะใครจะไปได้อะใครจะไปเดินได้ ใครจะไปได้ เฮ้ย เร็วอ่ะหมุนเร็วอ่ะ โอ้ อ่ะขอลงไปเล่นบ้าง สามารถลงไปเล่นได้แต่ทั้งที่ตายนะ โอ้ย โอ้ยเอ็ก ตายแล้วแต่ก็สามารถเริ่มเล่นใหม่ได้ ดูดิ ใครรอดชีวิตบ้างเนี่ย มีหลายคนเลยนะที่กระโดดลงไปเล่นต่ออ่ะ สงสัยเกมนี้สนุก <laughs> หมุนลูกบาสแยกก้อนทำให้ลูกบอล10 คูณใหญ่กว่า ทำลาย the cube ทำลาย the cube แล้วก็อะไรไม่รู้อะ เฮ้ย เห็นไหม มันยากจนไม่มีใครรอดน้ำหนัก แบบน้ำหนัก เฮ้ย มันเกี่ยวอะไรกับน้ำหนักอ๋อนี่ไงไอ้ที่มัน อันนั้นอะ คืออะไร โอเคโอเค นั่นไงขยับละขยับละ เฮ้ย เพื่อนมาขยับมาทางนี้ เอาเพื่อนลงไปเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเออ ฮะ โอ้โอ้ เยอะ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  บ้า ปกติลูกบอลจะตกลงมาทับลงมาตายแต่เนี้ยบล็อกหนึ่งทับแอก <laughs> โอ้ยพึ่มโห คือพี่ปื้มยังไม่เก่งนะครับพี่ปื้มยังไม่ได้เก่งเลยนะคะเพราะว่าเล่นครั้งแรกนะครับโอ้ทุกคนอย่าว่าพี่ปื้มเลยนะครับอย่าว่าว่าพี่ปื้มกากนะครับ แต่สุกี้ก็ว่าเหมือนกันหรอกบทลงโทษแต่ <laughs> โอเค ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับแต่ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง น้องปลื้มฟิวเจอร์ นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย จ้ะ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  อย่าทำร้ายผมพี่เปิ้ม